สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาซูโม่มาเที่ยวงาน Pet Variety ครั้งที่ 12 นะคะ ที่เมืองทอง อันนี้งานเขาเริ่มแล้วก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาลงคลิปนะคะ หน้างานก็จะคึกคักประมาณนี้ค่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เราไปกัน 2 ตัวนะคะ ก็จะมีน้องซูโม่แล้วก็ตัวเล็กๆนั่นคือน้องโมจินะคะ ซูโม่เป็นบางแก้วค่ะ แล้วก็เป็นงานแรกนะคะที่ออกมาเจอคนเยอะๆ นี่หันไปเห็นคนดังค่ะ พี่จุ้มเหม่งดาว TikTok นั่นเอง โมก็อยากเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ว่าพี่เขา FC เยอะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อพี่ตุ้งแช่หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าน้องน่ารักนะคะ ตัวใหญ่เชียว อยากลงมาเล่นด้วย แต่ว่าคุณแม่ไม่ให้ลงมานะคะ ก็เลยได้แต่ดมๆกันค่ะ เดินไปอีกนิดนะคะเจอพี่บางแก้วอีกตัวหนึ่งชื่อพี่กัปตันค่ะ น้องน่ารักแล้วก็ใจดีนะคะ เป็นบางแก้วที่ไม่ดุเลย ส่วนสาวน้อยคนนี้น่ารักมากเลยค่ะ โมฟิน